สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับเจ๋งไซลมคนเดิมนะครับตอนนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ ใช้สูตรนะครับหรือว่าใช้คำสั่ง give นะครับผมเพื่อที่จะทำการเสกของนะครับ ในตอนที่เรา ไม่สามารถที่จะหาของนั้นได้ก็คือประมาณว่า แบบลักไก่นะครับ <laughs> โดยที่ คำสั่งนี้ไม่ยากครับผมตอนแรกเราต้องไปทำแบบนี้ครับ จะแบบว่าทุกคนแบบเดี๋ยวผมขอลบนี่ก่อนนะ แบบว่าถ้าทุกคนอยู่กลางป่าเงี้ย แล้วอยากได้ เหล็กหรือว่า เพชรอะไรเนี่ย พวกเพชรพวกเหล็กหรือว่าพวกทองนะครับทุกคนสามารถเสกมันเข้าอยู่ในตัวได้เลย ก็ใช้คำสั่ง give ที่ผมเดี๋ยวผมจะสอนทุกคนนะ ไม่ว่าจะสร้างใหม่หรือว่า จะ เป็นแมปเก่าก็ ให้เปิดไอ้ arrow sheet นะครับผม เหมือนจะเป็น แปลว่าอนุญาตให้ ใช้คำสั่งอะไรหรือเปล่าประมาณนี้ ก็ arrow sheet นะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด survival โหมด hardcore หรือว่าโหมด creative หรือเปล่า อะไรเนี่ยอ่านผิดผมขออภัยนะ น่าจะผิด survival โอเค survival นี่อ่านถูกอยู่ ก็ให้เปิดโหมดเปิด arrow sheet นะครับ arrow อะไรเนี่ย sheet โอเคเดี๋ยวเราไปทำกันเลย คือ สร้างแมปแล้วก็เข้าเกมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมนะผม <laughs> เราเข้ามาเจอม้าครับผมแล้วก็ฝูงม้าแล้วก็ ฝูงวัว แล้วก็ฝูงแกะโอ้โหที่นี่อุดมสมบูรณ์มาก แต่เราไม่ต้องมันเสียงดังผมหาที่สงบสงบก่อน ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาที่เอ้าผมเกิดมามันจะเย็นเลยเหรอ หรือว่ามันกำลังเพิ่งเช้า น่าจะต้องเพิ่งเช้านะ ถ้าเกิดมาแล้วเย็นเลยเนี่ยผมไม่ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่บ่อน้ำโอเค ผมจะเสกตรงนี้นะเดี๋ยวทุกคนดูนะผมจะกดทุกคนดูนี่ ในตัวผมไม่มีอะไรเลย นี่โอเคผมจะกดคำสั่งกิฟต์นะครับผม กดทีก่อนให้มีขึ้นแบบนี้แบบนี้ให้สามารถพิมพ์ได้แกะแกะแกะแบบนี้เดี๋ยวลบก่อน พิมพ์นะครับ give G I V E ไม่ใช่ลืมไปต้องใส่ทับก่อน ใส่ทับก่อนครับหรือว่า slash G I V E เห็นไหมขึ้นละตรงเหลืองนี่ทุกคนดูจึ๊บกดไป เราจะโกงให้ใครเราเล่นออฟไลน์ก็ P นะครับ player น่าจะย่อว่า player แล้วเราจะเอาอะไร เนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย นี่ door ประตูอะไรเนี่ย ที่ผมจำได้ก็คือ diamond นะ D I diamond นี่ diamond axe ก็คือขวาน diamond block diamond block แล้วนี่ boat เรือเหรอ อันนี้น่าจะเป็นพวกชุดเกราะนะ อันนี้เป็นที่ถางหญ้านะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้เป็นแบบ เป็นบล็อกแบบไม่ได้ทำอะไร คือบล็อกแบบไม่ได้เจียระไนอะไรสักอย่าง อันนี้ก็เป็น pickaxe นะ ผมจะเอา pickaxe นี่แหละ แล้วก็เลือกแล้วใช่ไหมทุกคน พิมพ์เลือกพิมพ์หาแล้วก็กด space bar อีกครั้งหนึ่งนี่ จะได้ตัวขึ้นสีเหลืองแบบนี้แล้วแปลว่าเราจะโกง pickaxe สมเอ้ยมีเสก pickaxe มาจะเรียกโกงดีกว่า เสก pickaxe มา เราจะเอากี่อัน เราก็กดไปเลยครับ ผมเอา 2 อัน โอเค กด 2 อันปุ๊บ กด enter เลยครับ จึ๊บ มาแล้ว นี่ หรือว่าจะเอาชุดอะไรนะ ชุดเพชร เดี๋ยวก่อน ชุดเพชรก็ทำอีกครับ กด T กด slash G I V E give at p นี่ แล้วก็พิมพ์ diamond ชุดน่าจะเป็นไอ้นี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด เอา 1 อันพอ จึ๊บ อันนี้เป็นหมวกนี่ว่า นี่ใส่หมวกก่อน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ยังไงถ้าทุกคนรู้ภาษาอังกฤษมากกว่านี้ผมว่ามันน่าจะคล่องเลยครับผม ก็มันก็ไม่ยากครับ คือมันแค่แปล เนี่ยทุกคน ชึบ กดที่ก่อน ชึบ แต่ผมว่าส่วนมากทุกคนก็ต้องรู้นะ วิธีนี้นะ ถ้าผู้เล่นใหม่เท่านั้นนะที่ยังจะไม่รู้ แบบผมนี่ก็ผู้เล่นใหม่นะ <laughs> ผมก็ศึกษาดูแล้วก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ นี่สามารถเสกของได้หลายอย่างครับ เสกได้ทุกอย่างครับที่มี เราจะเสก TNT ก็ได้นะครับ TNT นี่ไง TNT เอาสัก 64 อันไปเลย ระเบิดโลก 64 อัน จึ๊บ มาแล้ว นี่ไง จึ๊บ จึ๊บ มี TNT แต่แล้วมีไฟแช็ก เราก็จุดไม่ได้ ใช่ไหมทุกคน <laughs> ยังไง โอเค โอเค แป๊บนึง โอเค แบบนี้ แบบนี้ ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ อย่าลืมนะ ให้ถึงสัก 10 ไลค์ก็โอเคนะ ผมก็ภูมิใจแล้วนะ ขอบคุณครับที่รับชมและรับฟังครับ รอบหน้ามาเจอกันใหม่ผมจะแบ่งปันทริคหรือว่าสาระดีๆจาก Minecraft หรือว่าอะไรอีกมากมายครับ จะพยายามหาอะไรที่มันดีๆกว่านี้ โอ้ เดี๋ยว จะพยายามหาที่มันแบบ ที่ทุกคนแบบไม่ค่อยรู้กัน ผมจะพยายามมาแบ่งปันกันนะ โอเคนะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ วันนี้เจ๋งเซลมลาไปก่อน สวัสดีครับ